ถ่ายแล้วเนาะ โอเค สวัสดีครับ ผมท็อปจากเต็นท์รถ Top10GARAGE นะครับรถมือ 2 คุณภาพดีต้องที่ Top10GARAGE นะครับวันนี้ นะเรามาในช่วงเย็น นะครับเกือบจะไม่ได้ไลฟ์แล้วนะครับวันนี้มีติดประชุมกับ แบงก์ TTB นะครับอันนี้อาจจะมีผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะฮะปรับกล้องเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับต้องขอบคุณน้องดานะครับตากล้องจำเป็นนะครับวันนี้ นะครับแล้วก็ภาพและเสียงถ้าไม่ชัดยังไงแจ้งกันเข้ามาได้นะครับพอเลิกประชุมจากแบงก์มาเสร็จปุ๊บกลับมา เนาะ ไลฟ์ซะหน่อยนะหลังเลิกงานนั่งแท็กซี่นั่งรถไฟฟ้านั่งรถประจำทางหรืออยู่กับบ้านแล้วกำลังทานข้าวเรามาฟังกันมาฟังเทคนิคดีๆในการตรวจรถและวันนี้มีคอนเทนต์นะครับ สำหรับรถแบรนด์ TOYOTA นะครับ ซื้อง่ายขายคล่องอะไหล่ถูกนะครับแล้วก็ดีเซลด้วยประหยัดน้ำมันนะครับเครื่อง 2,500 นะครับและเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับผม รถทุกคันนะครับในเต็นท์นะครับผมการันตีโดย นะครับ QAQC ที่มีใบประกอบวิชาชีพรับรองนะครับและ Top10GARAGE เรานะครับอยู่ในศูนย์รวมรถยนต์ PSP นะครับทางเข้าที่ 2 ด้านในสุดหากคุณมาจากบางใหญ่ข้ามบรมมาพัวก่อน TOYOTA ชัวร์เลี้ยวเข้ามาใน PSP ซอย 2 ด้านในคุณจะพบเจอกับเต็นท์ สวยกรุ้งกลิ้งสภาพรถฟุ้งฟิ้งทุกคันนะครับ นะแล้วเดี๋ยวโปรโมชั่น ของแถม จัดไฟแนนซ์ยากง่าย ง่ายมากบอกเลยนะเรามาดูรถกันมา คันนี้เป็น TOYOTA VIGO CHAMP นะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่อง 2.5e นะครับเป็นตัวท็อปของเกียร์ธรรมดาซึ่งเป็น PRERUNNER ตัวสูงนะครับปี 2015 สีดำสภาพสวยกริ๊บ นะครับ ในราคาเพียง 398,000 บาทนะครับและหากดูไลฟ์นี้ นะครับเฉพาะไลฟ์นี้นะ ถ้าดูคลิปเพิ่มอะไรขออนุญาตไม่ได้ให้นะครับเพราะไม่งั้นไลฟ์นี้จะหมดความหมาย นะครับหากคุณดูไลฟ์นี้ นะครับค่าจัด 8,000 บาทฟรี นะครับภาษีพรบนะครับหากขนส่งบังคับต่อหน้าที่ผมน้ำมันเต็มถัง นะครับเคลือบแก้ว รถสีดำเนี่ยเดี๋ยวจะเคลือบให้เงาวับเลยนะครับผม อบโอโซนฆ่าเชื้อโควิดในระบบแอร์ให้ กับจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านนะครับเฉพาะเขตกรุงเทพปริมณฑล นะครับส่วนต่างจังหวัดนะครับ ค่าใช้จ่ายอาทิเช่นจังหวัดสุราษฎร์ ไปส่ง 4,000 ผมออกให้ 2,000 ทันทีนะครับ นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะ ตรวจสอบรถคันนี้ยังไงและช่วยกันจับผิดกันนะครับ อ่ะมา กระจกบานหน้านะครับติดฟิล์มมาเต็มบานนะครับทุกอย่างดูดีและเป็นกระจกเดิมนะครับซึ่งจะเป็น TSG และมีมก.นะครับไม่ใช่กระจกเทียมนะจ๊ะ นะครับซีลบานหน้านะครับดูดีสีหลังคาดูได้นะครับไม่มีปูด นะครับ รถไม่ได้จอดตากแดดแบบใช้ฮาริโหดอย่างนั้นไม่ใช่นะครับและซีลหลังคานะครับดูดีนะครับตัวรถมันจะบอกเล่าเรื่องนะ นะครับ แผงจิ้งหรีดข้างหน้าโอเคนะครับยางปัดน้ำฝนดูดีนะครับตัวนี้มีจมูก นะครับ นะฝากระโปรงข้างหน้าเนี่ยนะครับไม่มีสะเก็ดหินนะครับ พอไม่มีสะเก็ดหินรู้เลย ทะเบียนกรุงเทพแล้วก็ใช้ในกรุงเทพ นะครับรถมันจะบอกสตอรี่นะรถที่มีเศษหินข้างหน้า ผมสังเกตมาเยอะละ รถวิ่งทางไกลรถวิ่งทางวัดสะเก็ดหินก็จะเต็มหน้ารถนั่นคือเขาซื้อมาใช้งานนะก็ไปว่าไม่ได้นะครับแต่เนี้ยเห็นยังว่ารถมันจะบอกเล่าตัวมันนะครับกระจังหน้าดูดีโลโก้นะครับไม่หลุดนะครับไฟหน้าใสดีไม่เหลืองนะฮะนะครับ กันชนหน้าดูได้ไม่มีสะเก็ดหินนะครับไฟตัดหมอกหน้านะครับไม่แตกแต่ มันออกเหลืองนะครับเดี๋ยวจัดการขัดให้นะครับเพราะมันเป็นไฟตัดหมอกแท้ติดรถมานะครับไม่อยากหาของเทียมใสๆเอามาใส่นะครับไม่เอานะครับอันนี้ท่อนหน้านะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูหัวใจของรถอีกหนึ่งครั้งนะครับ โป่งเปิงอะไรมาครบนะครับแก้มดูดีนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับแชสซีด้านในซุ้มล้อ นะครับไม่มีสนิมนะจ๊ะล้อแม็กเป็นลาย TE พร้อมยางแม็กซิสดอกเต็มๆแก้มไม่ปิปูดแตกนะครับโช้คนะครับเป็นโช้คแต่งมาให้อยู่แล้วและตัวนี้คือตัวสูงนะครับ เคลียร์นะครับด้านข้างนะครับกันศาสตร์นะครับมาครบนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Smart Cab นะครับหรือ Open Cab นั่นเองนะครับแคปเปิดได้กระจกนะครับด้านข้างนะครับ เป็น TOYOTA ทั้งหมดและจุดนี้คือบอกปีนะครับคุณไม่ต้องไปสนใจวัน จดทะเบียนคุณดูวันผลิตจะได้ไม่ต้องโดนขี้โกงนะจ๊ะนะฮะไม่โดนขี้โกงปีกันนะเราขายราคาปี 2015 398,000 กับผ่อนแค่ 7,400 นะโคตรถูก และสภาพคันนี้ซื้อได้ไหมเดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูนะครับฟิล์มนะครับด้านข้างดูดีนะครับแล้วก็มีตัวนะครับกันรอยเวลาเราเนี่ยผมใส่แหวนอย่างเงี้ยถ้าไม่มีถ้วยรองเนี่ยเป็นรอยแน่นะครับโลโก้มาครบนะครับกระจกด้านข้างนะครับเป็นพับปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวออกหูให้ตรงนี้นะครับตัวนี้คือตัวท็อปแล้วก็มีนะครับสกีหรือบันไดด้านข้างมาให้ครบเดิมจากโรงงาน นะครับขออนุญาตเปิดประตู นะครับ ตัวนี้เป็นปี 2015 ภายในจะเป็นดำ ท่องไว้นะจ๊ะ VIGO CHAMP นะครับ 2.5 PRERUNNER ตัว E Top ของเกียร์ธรรมดาเนี่ยภายในต้องดำถ้าเขาเป็นปี 15 มันคือตัวท้ายสุดก่อนที่จะเป็น Revo แต่ Revo มันไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับเบาะนะครับจะเป็นผ้าอย่างนี้นะครับ นะครับ นะครับ ภายในนะครับพลาสติกจะเป็นดำทั้งหมดนะฮะ นะครับแล้วก็จะมี multifunction มาให้นะครับแบบนี้นะครับ multifunction มาให้แบบนี้นะครับแล้วก็แอร์แบ็กจะเป็นแอร์แบ็กคู่และ ABS นะครับกระจกไฟฟ้า power central lock นะครับ นะฮะกระจกด้านข้างนะครับกระจกหูช้างหรือมองข้างก็จะเป็นปรับไฟฟ้าต้องออปชั่นนี้สเปคนี้นะจ๊ะ นะฮะถ้าภายในยังเป็นสีครีมสีเบจแล้วบอกว่าเป็นปี 2015 no ไม่ใช่ นะครับขออนุญาตนะฮะดูเรือนไมล์นะครับวิ่งมา 118,625 กิโลเมตรนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะฮะขยับหัวเกียร์หน่อยนะครับ ชึ่งเดียวติดครับ แอร์เย็นไหม โอเคเลยแต่ดังป่ะ นะครับแล้วก็วันที่มารับรถนะครับ ผมจะมีการ double check ของเหลวลมยาง ระบบไฟนะครับแล้วก็ cleaning ภายนอกภายในให้นอกจากของแถมที่ได้กล่าวไปเรื่องเคลือบแก้วหรืออบโอโซนนะครับ และ หลังการขาย นะครับมีอะไรเข้ามาได้เลยยกหูกันไม่เคยรำคาญนะครับพร้อมบริการทุกระดับประทับใจแน่นอนนะครับอ่ะ ขออนุญาต เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ รถเดิมดีไม่มีตีลังกานะครับอันนี้ชัดเจนนะครับ อ่ะน็อตประตูมีแกะมาไหม นะครับไม่แกะแปลว่าไม่เคาะไม่เคาะแปลว่าไม่ชนนะด้านข้างเคลียร์หลังคาเคลียร์นะครับ อ่ะ เรามาต่อนะครับอ่ะแผงข้างนะครับดูสวยดีนะครับไม่มีรอยขีดข่วนหรือขนหมาขนแมวหรือกลิ่นอับใดๆนะครับรถคันนี้ใช้คำว่ารักษามาอย่างดีนะนี่เนี่ยอันเนี้ย ผมจะอ่านนะครับตัวรถเพื่อบอกเล่าและนอกเหนือจากการที่ได้คุยกับลูกค้าที่ขายเนี่ยตัวรถเนี่ยมันตัวบอกเลยนะครับ นะครับ ประตูบานหน้าก็ไม่มีการแกะนะครับ กระบะลูกท้ายนะครับก็เป็นของเดิมนะครับโป่งอยู่ครบนะครับเลขชัดซีชัดเจนแจ๋วแหววนะครับไม่มีอะไรมาทำให้มันลบหรือเลือนลางหายไปนะครับสนิมอะไรไม่มีมาสะกิดสะเกานะครับแม็กหลังก็ดูดีนะครับยางนะครับ ก็ไม่มีปรินะครับผม ยางไม่มีปิปูดแตกนะครับดอกเต็มๆลึกๆนะครับผ้าเบรกเต็มๆนะครับช่วงล่างดีทีเดียวนะครับทำไมถึงรู้ ก็ตอนที่ไปซื้อเข้ามาผมนะครับกับทีมงานนะครับก็นั่งกันมาด้วยกันนะครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างเบรกนี่ปกติเลยนะครับ มีจัดทรงนะครับหล่อๆ เสร็จสับให้เลยนะครับให้ตากล้องนะครับพี่ดานะครับก้มลงไปนิดนึงนะคุณจะเห็นโช้คแต่งนะครับโช้คนะครับ4ต้นนะครับ โช้ค4ต้นนะฮะ นะครับเป็นของแต่งรถคันนี้ complete car เลยคุณไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะรถประมาณนี้ PRERUNNER ตัวสูง cab เนี่ย CHAMP ปี2015เนี่ยสีดำเนี่ย นะมันได้ประมาณนี้เขาเรียกว่าครบองค์ประชุมแล้วนะมันครบแล้วไม่ต้องไปทำอะไรมากมายแค่นี้เท่ๆหล่อๆนะครับ นะกันชนหลังดูดีไม่มีรอยบุบไฟท้ายไม่แตกโลโก้มาครบนะครับและเป็น 2.5e ท็อปของเกียร์ธรรมดา นะครับ liner นี้นะครับ เราดูได้เลยนะ ผมจะไม่ลงแว็กเยอะนะครับเพราะลงแว็กเยอะเนี่ยมันจะไม่เห็นริ้วรอยเนี่ยผมบอกเลยนะไม่มีการบรรทุกหนัก นะครับไม่ได้บรรทุกหนักมานะครับกระจกบานหลังนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะเดินไปดูตากล้องไม่ต้องตามเนาะ ก็เป็นนะครับ TSG TOYOTA นะครับก็ไม่ใช่ว่าบรรทุกแล้วก็เบรกเปี้ยงเข้าไปไม่มีนะครับอันนี้ถือว่าไม่ได้บรรทุกหนักนะครับและอยากรู้ว่าบรรทุกหนัก มากน้อยแค่ไหนงัดดูใต้นี้ นะครับ นี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับแต่ลอนเดิมนะครับไม่ยับไม่ยุบไอ้พวกนี้มันบังตา ผมบอกเลย พอเวลามันมีอะไรมากระแทกเนี่ยมันคืนรูปแต่ใต้ล่างเนี่ยเหล็กนะครับตูมเข้าไปเนี่ยยับนะครับ นะฮะอันนี้ชัดเจนว่าเดิมกระบะท้ายเดิมเม็ดอาร์คนะครับทั้งซ้ายและขวาครบ นะครับไม่มีการที่ว่าโดนรถคันข้างหลังมาจุ๊บมากระแทกนะครับด้านท้าย นะฮะอ่ะ ปรับ สติกเกอร์มาครบนะครับ สะโพกสวยดีกระบะสวยแบบยกลูกนะครับช่วงล่างก็สวยงามเหมือนฝั่งนู้นเช่นกันนะครับสวยด้วยคุณภาพดีด้วยอันนี้ผมบอกเลยว่าซื้อได้ นะครับ กระจกด้านข้างฝั่งนี้นะครับฝั่งคนนั่งนะครับก็เป็น TOYOTA ทั้งหมดนะครับกันศาสตร์มาครบสติกเกอร์ครบนะถ้วยมือรองมือดึงก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้โลโก้มาครบหูช้างไม่หักนะครับ บันไดนะครับมาครบหมด อ่ะ มาพิสูจน์ฝั่งนี้หน่อยสิ เม็ดอาร์คอยู่ครบ ซื้อได้ ซื้อได้ครับ ครับผม ซอกเดิม เม็ดเดิมสติ๊กเกอร์ เดิม ซื้อได้ รถสวยดีด้วยตัวท็อปด้วย นะครับผ่อนแค่ 7,400 เท่านั้นราคาแค่ 398,000 สำหรับรถสวยๆแบบเนี้ยปี 2015 นะโคตรถูกนะครับตัวท็อปโคตรถูกนะน็อตไม่แกะนะครับเหมือนกันแผงข้างดูดีนะครับช่องแอร์อะไรไม่มีหักนะจ๊ะเกะเกะอะไรโอเคหมดนะครับระบบไฟฟ้าใช้ได้หมดแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับรู้ได้ยังไงก็ไปขับมาครับผม แล้วคุณไม่ต้องกลัวออกรถที่เนี่ยนะครับ หากคุณพิสูจน์ได้ว่า ชนหนัก พลิกคว่ำน้ำท่วมสวมซากสวมทะเบียนเปลี่ยนเครื่องตอกเลขตัดต่อตัวถังตัดดามชัสซี ซื้อคืนทุกกรณีนะจ๊ะไม่ต้องมานั่ง เขาเรียกว่าอะไรนะไก่เกลี่ยนะครับไม่ต้องมานั่งเคลียร์กันครับชัดเจนนะครับอ่ะมาต่อ กำลังไหลๆเลยนะครับแก้มฝั่งนี้ดูดีโป่งอยู่ครบ จานเบรกดูดีไม่เป็นร่องเป็นรอยผ้าเบรกเต็มนะ แม็ก TE 37พร้อมยางที่อยู่ในสภาพที่โอเคและพร้อมใช้กับโช้คที่เปลี่ยนมาให้แล้วเสร็จสับ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับพอเดี๋ยววนมาลืมเปิดอีกนะฮะ สำหรับคันที่ผมลืมเปิดนะฮะ Ford เนี่ย นะ Ford เนี่ย ผมบอกเลยนะ เดิมเหมือนกันนะครับนะและ แต่คลิปนั้นน่ะไม่ได้เปิดฝากระโปรงนะฮะต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ผมบอกเลยว่านี่การคัดรถของผมเนี่ยนะเขาจะดูกันอย่างเงี้ย คันหน้าเดิมไหมเดิมครับ เหล็กรูกลมไหมเม็ดอาร์คมีไหมเดิมครับ นะฮะ เพจ TOYOTA นะครับเขาจะบอกปีเลย2015นะครับเลขตัวถังต้องอันนี้เลขแชสซีต้องอันนี้นะ นะครับโค้ดสีคุณต้องสีนี้นะตรงตามสเปคทุกสิ่งอย่างนะครับคานหน้านะครับ เล็บซ้ายร้ายขวานะครับ นะครับตรงนี้ก็จะเป็น L นะจ๊ะถ้าตรงนี้นะครับไม่มีมองไม่เห็นชนมาบอกเลยนะครับแต่นี้ชัดเจนนะครับสติกเกอร์ตรงนี้อยู่ครบนะครับสีในห้องเครื่องนะครับไม่มีการเคลียร์มาฉนวนเดิมนะครับซ็อกเก็ตไฟเดิมหมดนะครับแบตเตอรี่นะครับตาแมวแดงดีนะครับรถน้ำไม่ดันไม่เคยเปิดฝา นะครับสายพานดูดีนะครับไม่แตกเหมือนไอ้แบบว่าขากางเกงยีนแบบเปื่อยๆที่แบบไปเดินเหยียบนะครับ นะ ถือว่าสวยซื้อได้นะครับฝั่งนี้นะครับเห็นไหม จะเป็นตัว R นะครับ ชัดเจน นะครับน็อตไม่แกะ นะครับ ไม่แกะแปลว่าไม่เคาะไม่เคาะแปลว่าไม่ชนนะครับเครื่องไม่หยดไม่เยิ้มนะครับ บอกเลยว่าสวยจับใจจริงๆนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ และรถทุกคันในเต็นท์ Top 10 Garage ของเราเรามีการตรวจสอบแบบนี้ทั้งหมดในบางคลิปอาจไม่สมบูรณ์แบบแต่รถมันสมบูรณ์แบบนะครับอาทิเช่น Ford นะครับ กระบะเราก็มีให้เลือกประมาณหนึ่งเลยนะครับเพราะผมรู้เลย ใกล้สงกรานต์ กระบะมาแล้วนะครับผม เป็นช่วงของกระบะเลย นะฮะ ครับ นะ และผมขอเน้นและย้ำว่า คันนี้คือ TOYOTA VIGO CHAMP 2.5E PRERUNNER เกียร์ธรรมดาปี 2015 เราขายราคาแค่นี้ 398,000 บาทนะครับชมคลิปนี้ได้อะไร นะครับ มีจัดให้ตามนั้นหมดเลยจัดไฟแนนซ์ได้รับรถชัวร์นะครับถ้าคุณออกรถกับเรา Top10GARAGE นะครับ นะแล้วก็ถ้าหากมีข้อสงสัย คุณไม่ต้องเก็บข้อสงสัยนั้นไว้คุณโทรมาเลยนะครับเบอร์ 08048041 และอีก1เบอร์ 0804 โทษทีฮะ 08048043 หรือ Line @top10garage ติดต่อได้24 ชั่วโมงนะครับผมนะฮะ กับโปรโมชั่นดีๆคลิปดีๆการตรวจรถดีๆอย่างนี้นะครับ นะฮะยังไง ผมขอฝากนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับแล้วก็สามารถติดตามนะครับได้ทุกแอปพลิเคชันในมือถือของคุณนะครับวันนี้ผมท็อปเต็นท์รถ Top10GARage ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย